สวัสดีครับนี่คือรายการเซนแอนนี่รีวิวนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเดิมนะครับ จาก part แรกที่ผมก็มารีวิวคนเดียว อุ้ยเชี่ยเป็นที่อะไรเนี่ย โอเคคุณเนเขาก็ไม่อยู่ก็ติดธุระเราผมก็มารีวิวแทนคนเดียว นะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลย นี่คุณริวฮาโทเค็นนะครับแล้วนี่ก็ นี่ตัวผมก็สไตล์เดิมว่าหมวกเดิมครับผมเป็นคนอย่างนี้แหละ ตัวก็ตัวสีแดง กูชอบสีแดงครับ อันนี้ก็ปิดไปนะฮะ ไอเชี่ย แป๊บนึงฮะขอฆ่าตัวตายก่อนกูลืมเปลี่ยนปุ่มนะฮะขอโทษครับขอโทษ โอเคกู ก็จะมาเปลี่ยน ปุ่มกันเลยนะครับ เปลี่ยนปุ่ม มามึงเสร็จกูเลยไอ้เหี้ย กูไม่ชอบ วันนี้ คุณเนเขาก็ติดธุระนะก็ผมก็ต้องมาแคสเกมคนเดียวต้องนั่งเหงาอยู่คนเดียว ไอเชี่ยก็ปาระเบิดแม่งอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรกับคุณเนเขานะครับกูก็วิน ได้ปืนมาแล้วมั้ง โอเคก็มาลองปืนกันหน่อยนะครับ เราจะมาลองปืนกันนะฮะ ที่เชียร์ลูกสองแมว กูเกลียดลูกสอง โอเคปืนเนี่ยแหละมาลองใช้ดู ไม่มีสิทธิ์ โอเคก็แม่งกลชิบหาย กูได้บวก100ไปเรื่อยๆฮะ แม่งก็ออกดีกว่าไอ้เหี้ย นะฮะ ช่วงหลังๆนี่ โอ้ย เปลี่ยนปืนหน่อย ไม่ได้อยู่กับคุณเนเขาเราก็น่าเบื่อนะฮะ ผมเป็นคนขี้เหงาเงี้ยแหละ ไอเชี่ยบอทไอสัตว์กูไม่ได้ตั้งตัวเลย ไอสัตว์ ยิงแม่งเลย อ้าวอย่ากด spacebar เหี้ย ลืมนะฮะว่าอย่ากด spacebar ปังตายใส่ตุ๊ด มัน ไปตายใส่ตุ๊ด อ้าไอ้เชี่ยบอทไอ้สัตว์บอท บอทแม่งกวนตีนนะฮะโอ้ยิงแม่งเลย บอทยิงแม่ง ไอ้เชี่ยบอทไอ้สัตว์กวนส้นตีน กูวินอีกแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เชี่ยกูบ่นเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ยโอเคแล้ววันด่านสองลุงซันต้าเขานะครับ เชี่ยไอ้เชี่ยลุงซันต้าแม่งโหด เชี่ยลุงซันต้าแม่งกวนตีน ไอสัตว์เดี๋ยวกูมาอีกรอบมึงตาย มึงไม่เคยหยุดกูได้จนกว่ากูจะชนะ ตากูมั่งละมึง เสร็จกู บนบุกเลยเฮีย อ้อ ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยบอทไอ้สัตว์บอท กวนตีนบอทแม่งกวนตีนอย่างเงี้ย ก็กูก็เวนอีก กวนตีนนะฮะบอทแม่งกวนตีน ไอ้เชี่ยบอทไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอทโอเค แม่งกวนตีนไอ้สัตว์เอ้ยกูขึ้นนะไอ้เหี้ย ไม่ได้แดกกู ไอ้สัตว์ เอาคืนมั่งละมึง โอ้ม บอทแม่งกวนตีนฮะอย่างเงี้ยแม่งอย่างเงี้ยแหละ ไอสัตว์บอท ไอเชี่ยบอท ไอสัตว์ แม่กูไม่ให้แล้วไอ้เหี้ย ไอสัตว์เอ้ย กวนตีนนะโอเค แม่งขอจบการรีวิวเท่านี้สวัสดีครับ